สวัสดีค่ะ จากบริษัท GreenVCI นะคะ บริษัท GreenVCI ของเราจำหน่ายบรรจุภัณฑ์ป้องกันสนิมหลากหลายรูปแบบค่ะ เช่นพลาสติกกันสนิม กระดาษกันสนิม สารป้องกันสนิมทั้งรูปแบบผงและแบบน้ำค่ะ โดยวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานถุงพลาสติกกันสนิม ร่วมกับ VCI Desiccant กันนะคะ การป้องกันสนิมด้วยเทคโนโลยีแบบไอระเหยหรือ VCI โดยสาร VCI มีคุณสมบัติในการปล่อยไอระเหยระดับโมเลกุลออกมาเกาะที่ผิวของโลหะ ทำหน้าที่สร้างชั้นฟิล์มเคลือบผิวของโลหะไว้ ช่วยป้องกันไม่ให้ผิวของโลหะสัมผัสกับความชื้นและออกซิเจน ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดสนิมค่ะ โดยโมเลกุลของสารกันสนิมจะสามารถสลายตัวออกไปได้เอง เมื่อเรานำชิ้นส่วนโลหะนั้นออกจากบรรจุภัณฑ์กันสนิม จึงสามารถนำชิ้นส่วนโลหะนั้นไปใช้งานต่อหรือเข้าสู่ขบวนการผลิตได้ทันทีค่ะ โดยไม่ต้องล้างทำความสะอาดจึงช่วยลดการปล่อยน้ำเสียไปในตัว และยังช่วยลดขั้นตอนและเวลาในการทำงาน ซึ่งเท่ากับว่าบรรจุภัณฑ์ป้องกันสนิม สามารถลดต้นทุนและยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะคะ